ป้าสายเปรี้ยว
อ่าพี่ป้าสายเที่ยวด้วยนะครับ ก็ช่องยูทูบบางทีก็อาจจะบอกไม่หมดนะครับ พี่อ๋อ DIY ครับเป็นช่างใหญ่ครับเฟอร์นิเจอร์ใหญ่เลยพี่อ๋อ DIY พี่รัชนีนะครับ พี่รัชนีงานงานบ้านนะครับ แล้วก็อ่าติ๊กเงินวันนี้ติ๊กเงินกลับไปทำงานที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากอ่าพี่โจสมิธทราเวลนะครับ แล้วก็ช่องหนูนาช่องหมอนกจับกระดูกนะครับ
นะครับของก๊อกก๊อกนิวครูหลอดเสียงธรรมแล้วก็
นะครับครับผม จันทฟรีนะครับหมอจันทบุรีฟรีนะครับถ้าใครจะป่วยก็
อ่าข่าวด่วนข่าวดังนะครับมอบให้ป้าแตนกับลุงพลครับ
รักษาได้นะครับ แล้วก็อีกช่องต่างๆที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ
เป็นองค์
ช่องแพรวพราวสาวอีสานนะครับ
รอเก้าครับ องค์รอเก้าครับ
อ่าเมื่อคืนก็
อ่า
อยู่ด้วยกันจน
ช่องก๊อกก๊อกนิว
จนอ่า
ก็
จนอ่าหนังเรื่อง
ฝากคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะก็ก็
ปาฏิหาริย์แก้วพระ
ครับตอนนี้ได้มอบ
จบนะครับเมื่อคืนก็
นะครับ
อยู่ตีหนึ่งนะครับนอนตีหนึ่งนะครับอยู่ด้วยกันสองคนนะครับ
หลวงพ่อนะครับ อ่ารอรอเก้านะครับ
แล้วก็อีกช่องใน YouTube ต่างๆนะครับ
เนี่ย
ที่เข้ามาในชีวิตของลุงพลป้าแตนนะครับ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่มอบสิ่งดีๆนี้ให้กับ
ก็เต็มไปด้วยบรรดายูทูบเบอร์และก็นักข่าว
อ่า ทุกกำลังใจนะครับที่ถือไว้
ที่
นะครับ
นะครับเราที่เราที่
ป้าแตนถืออยู่
อ่านะครับ
นะครับ
ที่ป้าแตนถืออยู่นั่นก็คือ
อันนี้อ่าที่ป้าแตนถือนั่นคือ
ครับ
ช่องก๊อกก๊อกนิวแล้ว
อ่าเสด็จ
ครับ
ก็ครูหลอดเสียงธรรมนะครับ
เสด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
แล้วก็ข่าวด่วนข่าวดังนะครับ ช่วยกันอ่าเอามามอบเป็นของที่ระลึกในการขึ้นบ้านใหม่ของ
ครับ
วันนี้ได้มารู้สึกมีความสุขมาก
ลุงพลป้าแตน
ขอให้ลุงพลป้าแตนเฮงเฮงรวยรวยและแฟนคลับทุกคนที่รักลุงพลป้าแตนรวยรวยเฮงเฮงเช่นกันครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เด็ดครับช็อตเด็ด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 ครับ
น่ารักจังเลยป้าแตนสวยมากเลยวันนี้
ช่วยกันตั้งชื่อเลย
พี่โอ๊คค่ะสวยมากเลยค่ะ โอ้
ตั้งชื่อแล้ว
ชื่อไว้ก่อนนะชื่อว่าใบบุญนะคะจากน้องสายเปรี้ยวนะน้องใบบุญนะน้องใบบุญนะ
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ
มาได้เลยค่ะ
เราไปเปลี่ยนชุดดีกว่า
หลายชุดแท้
ไปเปลี่ยนชุดสบายสบายอันนี้เมาเมาใช่ไหม
ไม่จริง
คนสายฮา
มาละ
อยากฮู้เรื่องเล่าวไทยอีสานบ้านนอก กกกอกลุงพลป้าแต๋น อย่าลืมติดตาม ครูหลอดเสียงคำเด้อ ขอบคุณครับ